ไม่คิดกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ขายข้าวแกงเลี้ยงลูกทั้ง 4 คน เปิดบ้านม๊าจุ๋มผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จแบมแบม GOT7 กลายเป็นซุปตาร์โด่งดังทั่วโลก การที่จะประสบความสำเร็จในแต่ละสายอาชีพได้นั้น เชื่อว่าความสามารถและโอกาสถือเป็นใบเบิกทางสู่ความฝันได้ แต่การสนับสนุนและแรงผลักดันจากครอบครัว ถือเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า ได้มีโอกาสพูดคุยกับม๊าจุ๋มกชกรภูวกุล ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินบอยแบนด์แดนกิมจิ เชื้อสายไทยอย่างแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบมGOT7 ถึงเส้นทางความสำเร็จในครั้งนี้ว่า การเลี้ยงลูกจะเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์และไม่ spoil ลูกเลย ถ้าลำบากก็ลำบากด้วยกัน อดก็อดด้วยกัน ด้วยความที่พ่อของพวกเขาเสียตั้งแต่ยังเล็ก เลยทำให้เราเรียนรู้ว่าชีวิตมันไม่แน่นอน เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว จุดที่ยากคืออะไร สิ่งที่ยากและหนักใจที่สุดก็คือความคิดเห็นของคนอื่น ซึ่งตอนที่พ่อเขาเสียลูกแต่ละคนยังเล็กมาก ก็มีหลายคนที่เสนอและอยากที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยด้วยกัน ฉันเอาลูกคนนี้ไปเลี้ยงให้ไหม ซึ่งเราก็ไม่อยากให้ลูกเรากระจัดกระจาย สิ่งเดียวที่จะผ่านมันไปได้ คือต้องให้ทุกคนเห็นว่าเราสามารถเลี้ยงลูกเอง และหาให้ลูกกินได้ ลูก4คนต่างกันยังไง แตกต่างกันมากนะ จริงๆเลี้ยงมาด้วยกัน แต่ด้วยพื้นฐานอารมณ์ของแต่ละคนจะค่อนข้างต่างกัน อย่างพี่เบียร์พี่คนโตจะเป็นคนเนิบๆใจดี พี่เวียจะสามารถเป็นเพื่อนแม่ได้ ส่วนพี่แบงค์พี่ชายคนรองจะเป็นคนมั่นใจในตัวเองมาก ส่วนแบมแบมจะเป็นประเภทติดแม่ อะไรอะไรก็แม่ คล้ายพี่เบียร์วินาทีแรกที่ได้เห็นลูกเรายืนอยู่บนเวทีและประสบความสำเร็จภูมิใจมาก จริงๆ อย่างแบมเนี่ยเป็นอะไรที่เกินคาดเอาไว้มาก ไม่คิดว่าลูกจะดัง และมีคนรักเยอะขนาดนี้ คิดว่าอย่างมากก็น่าจะช่วยที่บ้านได้ระดับหนึ่ง เช่น ถ้าสมมติเดือนนี้เรากิน 20 วันอด 10 วัน แต่ถ้าแบมทำตรงนี้ได้ เราอาจจะได้กินทั้งเดือน ตอนแรกคิดและหวังไว้แค่นี้จริงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยก็คือ เท่าที่ดูลูกตัวเอง แบมเป็นเด็กที่พยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลา แบมพยายามคิดตลอด เขาจะมีเป้าหมายของเขาทุกปีว่า ปีนี้จะต้องทำแบบนี้ให้ได้นะ แบมจะอ่อนน้อมจนทำให้ทุกคนเอ็นดู และช่วยเหลือสนับสนุนลูกอยู่ตลอด